เกษตรอินทรีย์คืออะไร คือการทำการเกษตรด้วยกรรมวิธีทางธรรมชาติ โดยที่พื้นที่ที่ทำเกษตรนั้นต้องไม่มีสารพิษหรือสารเคมีค้างและหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมีทั้งทางดินทางน้ำและทางอากาศเพื่อความสมบูรณ์ทางชีวภาพในระบบนิเวศและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและมุ่งเน้นการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีแผนการจัดการอย่างเป็นระบบในการผลิตภายใต้มาตรฐานการผลิตเกษตรอินทรีย์ให้ได้ผลผลิตสูง
การทำปุ๋ยหมักจากฟางข้าว อันเนี้ยทำไมเน้นฟางข้าวที่เน้นฟางข้าวเพราะอะไรไหมทำไมไม่เน้นใบไผ่ทำไมไม่เน้นอย่างอื่นทำไมไม่เน้นผักตบชวาเราเคยใส่ปุ๋ยให้ผักตบชวาไหมไม่เคยเราเคยใส่ปุ๋ยให้กับใบไผ่ไหมไม่เคยฟางข้าวเนี่ยก็คือนาฟางข้าวคือปุ๋ยอ่ะมันกินไม่หมดหรอกมันก็จะเก็บอยู่ที่ฟางข้าวคือเราอ่ะก็เอาฟางข้าวน่ะมาทำเป็นปุ๋ยเพราะว่าก้นข้าวมันสั้นมันดูดยังไงอ่ะปุ๋ยมันก็อยู่ในตัวฟางอยู่ในก้นข้าวแค่นั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือมีฟางข้าวฟางข้าวของเราเนี่ยสมัยเนี้ยเราถ้าเราจะทำแบบเนี้ยเราต้องซื้อฟางจากที่รถน่ะก้อนละยี่สิบบาทนะลองซื้อสักสิบก้อนนะผมให้นะเวลาทำทีสิบก้อนเนี่ยคนเนี้ยเราลงทุนประมาณสองร้อยนะ แต่ตอนเนี้ยฟางข้าวอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยมันแล้วต้องมีสองแล้วก็มีแล้วก็มีขี้วัวขี้วัวตอนเนี้ยไปกระสอบแล้วน้อยๆก็มีห้าสิบบาทคนเนี้ยผมใส่ถึงสี่กระสอบแล้วก็อันที่สามใครมาเอาได้ที่นี่มี อี เอ็ม อี เอ็ม เนี่ยผมทำไว้โดยใช้ รากไผ่เข้าไปซื้อที่อื่นลิตรละร้อยกับที่เนี่ยเราขายสี่ลิตรร้อยคือตัวเนี้ย อี เอ็ม เนี่ยน้ำเน่าน้ำเสียมันช่วยได้และอย่างหนึ่งที่คนไม่รู้ไล่ปิงปิงเนี่ยที่มีอยู่นะเอาไปใส่เนี่ยปิงหนีหมดในนาผมไม่มีปิงแล้วนะ อี เอ็ม เนี่ยเราใช้อยู่ประมาณถ้าสิบก้อนนะ ก็ใช้อยู่ประมาณสี่ลิตรแล้วก็กากน้ำตาลกากน้ำตาลเนี่ยคนก็คิดว่ามันไม่รู้กากน้ำตาลที่จริงแล้วก็คือมันเป็นยูเรียผมเนี่ยกากน้ำตาลนะมันวิ่งอยู่ที่ประมาณโลละห้าสิบบาทมันจะแพงหน่อยเราใส่แค่สองโลพอสองลิตรพอตัวเนี้ยทำไมต้องใช้กากน้ำตาลคือฟางข้าวเนี่ยมันก็มียูเรียเอายูเรียไปช่วยย่อยถูกไหมอันที่ห้าจุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่ดีที่สุดอยู่ที่ปตทขอได้ศูนย์วิจัยเรานี่นี่แหละเพราะว่าตัวเนี้ย ผมลองแล้วตัวเนี้ยฟางข้าวไม่เหลือเม็ดข้าวที่ดำๆหมดฟางข้าวขี้วัว อี เอ็ม กากน้ำตาลจุลินทรีย์ก็จบละกากตัวเนี้ยเอามาหมักตอนนี้การหมักของเราเนี่ยก็คือเราต้องขุดบ่อตอนนี้ถ้าไม่ขุดบ่อปุ๊บพอราดไปวางของที่มีอยู่บ่อขี้วัว อี เอ็ม กากน้ำตาลจุลินทรีย์มันก็ไหลไปหมดแต่ถ้ามาอยู่ในบ่อครับบ่อเนี่ยขุดลึกประมาณห้าสิบเซนให้ขึ้นแบบล้อล้อมรอบเลยเนี่ยทำคันให้มันรอบแล้วก็เอาฟางข้าวรอบแรกเอาฟางข้าวใส่ก่อนเอาฟางทำเป็นชั้นๆเหมือนทำแซนด์วิชเอาฟางข้าวใส่ไปก่อนโรยหนึ่งชั้นเอาแค่เอาสองก้อนทีละสองก้อนนะฟางข้าวปุ๊บเอาขี้วัวใส่หนึ่งกระสอบเอา อี เอ็ม ราดเอากากน้ำตาลราดเอาจุลินทรีย์ที่ผสมน้ำแล้วเนี่ยลดพอจบเนี่ยหนึ่งขั้นหนึ่งชั้นพอชั้นต่อไปก็ทำเหมือนกันเอาฟางข้าวขี้วัว อี เอ็ม กากน้ำตาลราดต้องทำแบบนี้พอคนนี้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทำห้าชั้นสิบก้อนจบเอาน้ำลดเอาคางมะพร้าวปิดให้มีอากาศแล้วก็กรงนี้ต้องรดน้ำทุกวันนะเขากลับทุกสิบวันแล้วเขาก็มาลดน้ำของเขาในประมาณเดือนหนึ่งพอเดือนสองพอได้ประมาณสี่สิบวันของเขาเรียบร้อยเลยย่อยหมดไม่เหลือพอได้กรงนี้มันเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยถามว่าเราเอาไปใช้อะไร สมัยเนี้ยปลูกอะไรทุกอย่างอ่ะถ้าไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ได้กินหรอกไงก็ไม่ได้กินแต่ตอนนี้ปุ๋ยพวกนี้มันใส่ได้ดีอะไรไหมคือพวกพริก พริกอ่าพริกมะเขือแล้วก็ต้นไม้ใบ พวกสาระแหน่ สาระแหน่กั้งโอเดี๋ยวไปดูหลังบ้านพวกนี้มันใช้แบบนี้พวกบอนพวกว่าน ข้าไปใช้ปุ๋ยอ่าอย่างพวกบอนเนี่ยไปใช้ปุ๋ยเคมีเมื่อไหร่ปุ๊บเน่าตายหาหมด ไม้ที่เป็นไม้อ่อนๆคือต้องใช้พวกนี้ใส่ ถ้าคุณทำคนนี้ได้ปุ๊บแค่สิบก้อนน่ะจะมีปุ๋ยใช้ไปปีหนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะการทำเกษตรอินทรีย์กับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากฟางข้าวโดยท่านผู้ใหญ่ชัดเรามาทบทวนส่วนผสมกันหน่อยดีกว่า หนึ่ง ฟางข้าวสิบก้อน สอง ขี้วัวสี่กิโลกรัม สาม จุลินทรีย์ อี เอ็ม สี่ ลิตร สี่ กากน้ำตาลสองลิตร ห้า จุลินทรีย์ของปตท.ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ